เราให้หนึ่งปีราคานี้เพื่อลูกค้าเนี่ยหรือคนที่เอาไปใช้เนี่ยสบายตัวผ่อนแค่ สี่พัน บาทอ่ะเรามาดู ผมสวัสดีครับผมอ่ะต่อไปเราจะมาอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ จะเป็น Suzuki Swift ปี สิบแปด จี แอล นะครับคันนี้เราตั้งราคาไว้ที่ สามแสนแปดหมื่น ใน สามแสนแปดหมื่น นี้ ได้ประกันชั้นหนึ่งไม่บวกดอกเบี้ยนะครับคันนี้จะได้เต็มจะได้ สี่แสนกว่าอ่ะแล้วคันนี้เริ่มต้นผ่อนยังไงเราใช้เริ่มต้นผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาท สี่พัน บาทนี่คือหนึ่งปีแรกครับหนึ่งปีแรกผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทพอปีที่สองผ่อนเท่าไหร่ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับปีที่สองถึงปีที่หก ผ่อนอีก เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ บางครั้งบางที่บอกผ่อนหกเดือนเราให้หนึ่งปีราคานี้เพื่อลูกค้าเนี่ยหรือคนที่เอาไปใช้เนี่ยสบายตัวผ่อนแค่ สี่พัน บาทอ่ะเรามาดูภายในบ้างคันนี้มีอะไรบ้าง นะครับคันนี้คือ ยังไม่มีมีแค่เปลี่ยนแม็กอย่างเดียวครับภายในอ่ะเดี๋ยวมาดูสตาร์ทดูว่ามีอะไรบ้างแล้วพวกไม่เท่าไหร่ยังไงครับเป็นตัว จี แอล นะครับโมเดลมันทีโอเค คันนี้ไม่เจ็ดหมื่นกว่าโลนะครับไม่แค่เจ็ดหมื่นกว่าโล อ่าท่อเดิมอะไรเดิม ภายในก็สภาพโอเคไม่มีอะไรที่ก็คือสภาพยังสวยมากเกรด เอ เลยนะครับผมเราลองมาดู ห้องห้องห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไง อันนี้ ปีหนึ่งแปดนะผ่อนแค่ สี่พัน บาท นะครับ เดิมๆทุกอย่างเลยครับ เนี่ยห้องเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเงียบกิ๊บไม่แค่เจ็ดหมื่น เพราะว่าดูครับ ซอกเดิมอะไรเดิมหมดเลยทุกคัน ซอกเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะครับ เดิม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 เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับคันนี้ อย่างที่เราบอกครับโปรโมชั่นนี้ผ่อนแค่ สี่พัน บาทปีหนึ่งแปดนะครับอ่าดูด้านหลังมีอะไรบ้างล้อเป็นเปลี่ยนแค่แม็กเจ็ดมานะครับ ภายหลังด้านหลังก็ เดิมเดิม ภายหลังเนี่ยก็คือเป็น พับได้ เราพับพับไม่ได้ อ๋อที่เราพับได้ ครับ พับลงแนบได้อีกนะครับสภาพโดยรวมก็โอเคท้ายเดิมน็อตเดิมไม่ขยับน็อตไม่ขยับนะนี่ครับน็อตเดิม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 ทุกอย่างเลยนะครับนี่แค่ปีสิบแปดราคาแค่ สามแสนแปดหมื่น ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน บาทนะครับหนึ่งปี นะของผมหนึ่งปีนะเพราะว่าถ้าหนึ่งปีเนี่ยลูกค้าผ่อน สี่พัน บาทหนึ่งปีเนี่ยผมเนี่ยจะโดนหักค่าคอมมิชชั่นจากการจัดไฟแนนซ์นะค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเราจะไปผ่อนให้ลูกค้าเหตุผลที่เราจัดหนึ่งปีว่ารถหนึ่งคันเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นหมื่นกว่าบาทไอ้หมื่นกว่าบาทเนี่ยผมไปเป็นคนผ่อนลูกค้าจากที่ลูกค้าผ่อนเดือนเจ็ดพันบาททำไมเหลือแค่สี่พันบาทเพราะเราเป็นคนจ่ายให้นะครับและเมื่อผ่อนจบสัญญาแล้วคุณลองมาคิดเลยว่า ขับฟรีดอกเบี้ยสิบสองเดือนเนี่ยกับขับเริ่มผ่อนเดือนแรกเนี่ย ผมบอกได้เลยขับฟรีดอกเบี้ยสิบสองเดือนเนี่ยจะผ่อนจบสัญญาจะผ่อนถูกกว่าแน่นอนครับการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมกับวรพล ออโต้คาร์ครับสวัสดีครับ